โอ้ไอต่อมาแต่ไหนวะ
มาจากบ้านนี่แหละพี่
ฮะ
มาจากบ้าน
โอ้
ว่ามาหาพี่ถ้าไม่ได้เจอพี่นี่ไม่ได้อะผมก็ไม่กลับหรอก ผมก็นั่งอยู่นี่แหละ
จริงบ่
นั่นแหละครับ คิดถึงเนาะไม่ได้เจอกันตั้งกี่ปี
อืม
ตั้งแต่พี่มีเมียนี่พี่ก็ไม่หาน้องเลยพี่อะ
แล้วเองไม่ไปหาเมียเองบ่
ไม่ได้ไปพี่
ทำไมอ่ะ
ตอนนี้หน้างานเขายังไม่คงที่อยู่ รอให้เขาแบบคงที่ก่อน เดี๋ยวเขาจะลงไปหาเลย
บ่
ครับ ตอนนี้เขาให้มาอยู่บ้านก่อน
อ๋อ
ทะเลาะกันหนักเมื่อสองสามวันเนี่ยพี่
เอาเป็นไรอ่ะไหนเล่าให้ฟังหน่อยสิ
ฮะ
ทะเลาะอะไรกัน
อืมก็ ไปเรื่อยๆแหละเขา แต่ผมเถียงไม่เอาผมไม่ไม่เถียงผู้หญิง
เองเองไม่ได้ไปหาเขาหรือเปล่าเขาเลยโกรธใช่ไหม
นั่นแหละเขาไม่ได้น้ำจากผมด้วยไงเขาก็เลยนี่
เออ เออ อ๋อก็เลยโกรธเอง
ครับ
เองไม่ไปหา
นั่นแหละ
โอ้กรรมเลยโต
ผมอยู่บ้านผมก็ไม่ได้คุยกับใครเลย ผมก็
เออเขากลัวเองมีคนอื่นหรือเปล่าวะ
เล่นเกม ก็นั่นแหละความที่เขาระแวงอะ
ฮะ เออเขาระแวงเองมีคนอื่นหรือเปล่า
ผม ครับ
เอง
เขาระแวงผมมีคนอื่น
ตั้งแต่มีเมียรู้สึกว่าหน้าตาดีขึ้นนะนี่เขากลัวเองมีคนอื่นมั้งนี่
ธรรมดาแหละพี่
เขาน่าจะหึงเองมั้ง
มัน มันพูดยากไงคนเราครับ
ใช่ไหม มันพูดยากเนาะ
ครับ
เรื่องพวกนี้เนาะ
หน้าตาดีมันต้อง ไม่ใช่หรอก มันต้องแบบ เราเป็นคนชอบคุยด้วยไงแล้ว
เออ
เขาก็กลัวว่าเราจะไปคุยกับคืนแต่ตามจริงเราไม่ได้คุยไอ้เย็ดกันเป็ดเป็ดเลย
อ่า
เย้เนาะ
ฮะไปไปด้วย มาไอต่อมา
ไปผมไปด้วย
เดี๋ยว มาคุยกันบนรถหน่อยสิ ไปขึ้นไป เออโอ้พ่อรูปหล่อนี่เอง ว่าอายุทะเลาะกันเรื่องอะไร
เอาตอนท้อง
อย่า
เจ้าสัวตกนะ
อะไร
อะไร
เจ้าสัวกล่องเจ้าสัว
อ๋อ นี่ครับ โอ
พี่แม็กต้องขับดีๆเด้อรถนะ
้
เออรู้แล้ว
ครับ
พี่ขอโทษพี่ขอโทษพี่ขอโทษได้ไหมล่ะพี่ขับไม่ดีไหม
ไม่เป็นไรพี่
เออเดี๋ยวพรุ่งนี้ก่อนพรุ่งนี้ก่อน
พี่นี่ก็ไปได้ทุกงานเนาะ
เออพี่ระดับไหนแล้ว
เดี๋ยวก็ทำงานโรงน้ำแข็ง เดี๋ยวก็มาทำขับรถหกล้อต่อไปก็ขับรถหัวลากเลยทีนี้
เด้ก็ ก็บอกว่าพี่ขอโทษ
เออ เออ
โอ้พี่เอาทุกงานเลย
เอ็งอย่าดุพี่สิ
พี่อย่าเหมือนผมหวะ
เองไม่มาทำงานสมัครขับรถไถกับพี่นี่ เองขับเป็นไหมรถไถอะ
ว่าจะลองขับอยู่นี่พี่
บอกต้องมาฝึกงานกันนะนี่
ครับ ครับ เพราะผมก็
อ่ะผมฝากกุญแจให้พี่มิมหน่อย
เอ็งต้องมาหัดอันนี้นะ
ใช่
หัด
ถ้าพี่แม็กอยู่ได้เป็นสักสามสี่ปีนี่ ผมจะมาอยู่เลยพี่
ยี่ เอ็งเอ็งต้องเหยียบคลัตช์รถไถให้ได้ก่อนเนอะ
เองต้อง
นี่พี่
เองต้อง เองต้องมาหัดดึงโซ่
พี่ต้องถามพี่แม็กว่าผมดังมาแต่ไหน
เอาแต่ไหน
ตั้งแต่รถไอ้คันแดงของผมอ่ะ
เออ
ผมดังมาจนทั่วบ้านกรวดเลย
โอ
ดังอยู่
ทุกวั
้
ท่อรถไม่ได้ใส่ท่อเนาะ
นเนี้ย รถแบบ
รถเองไม่ได้ใส่ท่อก็ดังเหรอ
มีแต่คนอยากได้เลยพี่
บอก
พวกเพื่อนผมอ่ะมีแต่คนอยากได้อ่ะ แต่เสียดายซื้อไม่ทันแล้ว
ขี้คุยเลยวะ
แน่จริงๆ ถามพี่แม็กดู
วัยรุ่น
บอก
รถพี่แม็กแกยังสู้
อ้าวบอก
วัย
ผมไม่ได้อ่ะ
วัยรุ่นวัยรุ่นคริสตัน
จริงนะ เออ
เนาะวัยรุ่นคิดตันเนาะพี่เนาะ
บอก
แต่ก่อนนะรถตำนานเลยนะนั่นพี่
เออ
รถคันแดงนั่นน่ะ
อ่า
แรงสุดในบ้านกรวดอ่ะ
โอ้พอพอพอไม่อยากฟังวัยรุ่นขี้คุยว่ะ เออ
เดี๋ยวเรามาคุยเรื่องงานกันดีกว่า
กำ
คุยเรื่องงานดีกว่า
อ้าวแล้ว